ไอพี่นัตตี้ลืมเธอไว้ที่ปั๊มเหรอ
ใช่
คือลงไปเข้าห้องน้ำแล้วก็รถออกไปแล้ว
โทรศัพท์ก็ไม่มีโทรศัพท์ก็ไม่มีนะ
แล้วเธอทำไงอ่ะรอเขากลับมารับ
ก็เอาโทรศัพท์ของพนักไอ้ พนักงานอ่ะ โทรเข้าเบอร์ นัตตี้
บ้าแล้วแล้วแม่แซมไม่บอกหรอว่าแบบบิ๊กยังไม่ขึ้นรถ
ทุกคนหลับหมดเลย
อ๋อ ไม่แล้วแล้วแล้วพี่นัตตี้จะไม่
เธอจะเอามันแล้วเธอบอกว่า
จะไม่ดูข้างหลังก่อนเนาะ
ถ้าถ้าถ้าพี่นัตตี้ตัวให้บอกหนูจะให้พี่นัตตี้หารถให้โอ้โหจะบอกเลยมันจะมันจะปล่อยเธอครับไปปันมันเหมือนปันมันเหมือนกัน
ไม่ก่อนเราจะออกเราไม่ดูกระจกหลังกันหรอว่าคนนั่งครบยัง
ไม่มันมีอันนี้ปิดไงมันมันปิดคือปิดแบบ
ปิดก็เปิดดูไงว่าว่าเออครบกันยังเลย
คือมันเวลานั้นอ่ะคือมันหลับหมดแล้วไม่มีใครลงไปแล้วปกติเวลานี้ก็ไม่มีใครลงมันนอนหมดแล้วไง
ไม่เคยเจอเหตุการณ์นี้เหมือนกัน
ที่หนูจะ ถ้านัตตี้มาอยู่ขับรถให้หนูนั่นอันนี้โอ้ย เบลสิงก็จะนอนอยู่ปั๊มน้ำมันจ้ะ
เขาไม่ลืมฉันหรอก เพราะว่าฉันจะบอกเขาว่าพี่นัตตี้หนูเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะคะพี่นัตตี้รอหนูก่อนนะอย่างนี้ฉันพูดไงแต่เธออาจจะไม่พูดเธออาจจะไม่เข้าเลย
เออถ้าเบิ้งรถนัตตี้มันตำนานตลอดเวลาที่แต่ตำนานก็บอก
แล้วก็โทษพนักงานตัวเองลงไปไม่บอกใครหรือเปล่า ถ้าบอกเขาก็ไม่ลืมหรอก
แท้ดิสิ มองเป็นยัยเขาอันนี้บาเขาบอกบอกพนักงานพี่น้องก็งงเอง
ก็จริงอ่ะถ้าเรา
โอ้มันตำนี้คนขับรถเมื่อตำนี้เขาไม่เขาถือทิมไหม
ไม่เราต้องบอกเขาสิว่าเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งไปรอก่อนแล้วพอขึ้นรถก็บอกว่าโอเคมาแล้วค่ะไปได้เลยค่ะอ้าวฉันพูดนะเวลาฉันไปต่างจังหวัดฉันบอกตลอดฉันฉันพูด
มันก็มีคนแบบว่าจะไปขี่เด้อจะไปเหี่ยวเด้อไม่ มันก็ต้องเปิดเบิงบอลคนขับรถ
ไม่แต่ว่าทุกวันนี้ฉันก็พูดแบบว่าเดี๋ยวหนูลงไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะมาแล้วค่ะออกได้เลยค่ะนี่ฉันพูดตลอด
ชนะซา